ปิดฉากโครงการรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT เมื่อคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครมีมติยกเลิกโครงการรถโดยสารด่วนพิเศษสายสาทรราชพฤกษ์หรือสายช่องนนทรีราชพฤกษ์ที่จะสิ้นสุดสัญญาในวันที่ 30 เมษายน 2560 โครงการนี้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ทำหนังสือแจ้งเตือนให้กทม.ทบทวนโครงการมาแล้วถึง2 ครั้ง ด้วยเหตุที่ว่าไม่ใช่ภารกิจของกทม.และเป็นโครงการที่ทำลายวินัยการเงินการคลัง ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาจราจรจริง ไม่ได้ทำเพื่อกลุ่มเป้าหมาย และไม่ได้ให้ประโยชน์ต่อสาธารณะ
ไม่ใช่ภารกิจของกทมโดยตรงที่จะต้องไปจัดระบบขนส่งมวลชนแล้วก็ ต้องใช้เงินในส่วนนี้เนี่ย มาเพื่อการนี้นะทำให้ เสียประโยชน์ในการที่เอาเงินไปพัฒนาเมืองในด้านอื่นๆนะครับอันนั้นเป็นหลักแล้วก็อาจจะด้วยผู้โดยสารไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ศึกษาไว้เดิม
เส้นทางเดินรถ BRT ได้กั้นพื้นผิวจราจร 1 ช่องทางรองรับรถ 25 คัน เดินรถตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาใช้เวลา 45 นาทีจากต้นสายถึงปลายสาย เฉลี่ยเดินรถห่างกัน 5 นาทีต่อคัน นับตั้งแต่เปิดใช้เมื่อปี 2553 ปรากฏว่าขาดทุนเฉลี่ยเกือบ 200 ล้านต่อปีและยังส่งผลกระทบต่อผิวจราจรที่เสียไป 1 ช่องทาง จนบางครั้งมีผู้กระทำผิดใช้ช่องทางเดินรถ BRT เป็นช่องทางสัญจร
ถนน มันก็แคบเข้ามาอีก ทำให้รถมัน น้อยเลนขึ้นบางคันจะรู้ว่า เข้าที่ไหนออกที่ไหน ซิกแซกเอาอย่างเงี้ย คือแอบเข้าเอาถ้าเขาเจอเขาก็จับอะครับ
แต่ในความเห็นกลับกัน BRT เป็นระบบเสริมขนส่งมวลชนหลักซึ่งมีแนวคิดดีอยู่แล้วแต่ขาดการปรับปรุงที่ดี ที่สำคัญหากยกเลิกให้บริการ จะกระทบไปยังผู้โดยสาร BRT ที่จะทำให้เพิ่มระยะเวลาในการเดินทางมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงชั่วโมงเร่งด่วน
ใช้ทุกวันครับ
ถ้าหากไม่มีแล้วมันจะมีผลกระทบอะไรไหมครับ
มันก็จะเหมือนกับว่า เดินทางอาจจะช้าลงมากเลยครับปกติคือมามอก็จะรถโดยสารปกติแต่ว่าถ้าเกิดมาทาง BRT เนี่ยมันจะเร็วขึ้น
ประมาณกี่นาทีสมมติถ้าเปรียบเทียบระหว่างรถโดยสารขนส่งข้างนอกกับ BRT ตรงเนี้ย
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้
หมายถึง
ว่าประมาณ 4 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2519 นะฮะกทม.ได้ปรับได้พยายามต่อสู้ครับปรับค่าโดยสารขึ้นมาเดิมนั้นเก็บ
ค่ะ
5 บาทตลอดสายตอนนี้เก็บนะครับ แบ่งเป็นพื้นที่หรือโซนนะครับถ้าวิ่งภายในโซนเนี่ยจ่าย
ค่ะ
5 บาทถ้าวิ่งข้ามโซนจ่าย 10 บาทปรากฏว่าได้ผลครับ
อืม ค่ะ
มีรายได้เพิ่มขึ้นถึง 27% ถือว่ามีนัยสำคัญนะครับรายได้เพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าการขาดทุนก็ลดลงขาดทุนวันละ
อืม ค่ะ
500,000 บาทก็ลดลงครับถามว่าทำไมกทมไม่เดินต่อไม่ต่อสู้ต่อล่ะครับนะครับในเมื่อเดินมาถูกต้องได้ถูกต้องครับถูกทางแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
รถโดยสารด่วนพิเศษ BRT เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม 2553 เป็นหนึ่งในโครงการภายใต้แคมเปญจราจรอัจฉริยะ ในยุคของผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร นายอภิรักษ์โกศโยธิน ที่กทมรับผิดชอบงบลงทุนโครงสร้างพื้นฐานและเส้นทาง รวมทั้งระบบจราจรอัจฉริยะราว 1,500 ล้านบาท ในแนวถนนนราธิวาสราชนครินทร์และถนนพระราม 3 เริ่มต้นที่สถานีสาทรสิ้นสุดที่สถานีราชพฤกษ์รวม 12 สถานี ระยะทาง 16 กิโลเมตร รถให้บริการ 25 คัน อยู่ในความรับผิดชอบของบริษัทรับจ้างเดินรถ คือบริษัทกรุงเทพธนาคม ซึ่งเป็นบริษัทที่ถือหุ้นใหญ่ โดยกทมจ่ายค่าจ้างเดินรถ 7 ปีราว 2,000 ล้านบาท ครับ 30 เมษายนที่จะถึงนี้ รถโดยสารด่วนพิเศษหรือ BRT จะทำการยุติการให้บริการครับ หลังจากนั้นทางกรุงเทพมหานครจะเข้ามารื้อถอนเลน BRT ออก แล้วก็คืนพื้นผิวจราจรให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน จากเดิมที่เคยสัญจรได้ 3 เลนก็จะกลายเป็น 4 เลนครับ เมื่อยกเลิกสัญญากทมต้องเตรียมหามาตรการรองรับผู้โดยสารที่มีอยู่ประมาณ 25,000 คนต่อวัน ที่อาจประสานให้ขสมก.เข้ามาเดินรถตลอดสายแทน ก่อนจะรื้อแนวเดินรถเพื่อคืนผิวจราจรโดยเร็วที่สุด รวมทั้งมีแนวโน้มฟื้นโครงการรถไฟฟ้าสายสีเทา ที่อาจนำจุดจอด BRT มาใช้แทนการรื้อถอน รัชตะเช็ค ข่าวจริง Spring News รายงาน